ใช่ไหม
ใช่
ใช่
เออนั่นน็อตเดินข้ามไปนั่นเราไม่เห็นใช่ไหมเนี่ย
อะไรอ่ะ
นี่ครับ ก็เป็นหนึ่งอย่างครับที่อันตรายมากครับ snake ฟิตฟิตฮะ
อ๋อ นี่ไม่มีพิษ ไม่เห็นนี่
อ่า ไม่
ครับก็สวัสดีครับผมน้าน็อต chanel chanel ผมก็วันนี้ครับนี่ครับมาหาปูครับปูนาครับผม ก็นี่ครับของคนอื่นใช้มือจับของน้าน็อตก็จะเป็นสวกครอบเลยครับนี่
แถวบ้านเรียกสวิงครับ
สวิงนะ
เออ
เนี่ยครับครอบปูเราก็เหมือนสวกครอบกบครับแล้วแต่ก็ทำเล็กๆหน่อยเอาไว้ครอบปูเราไม่ต้องเปื้อนมือไม่ต้องลงไปจับครับ ก็โอเคครับผม เดี๋ยวไปดูผลงานเลยว่าจะมีตัวไหมช่วงนี้ก็บางตัวหน่อยครับแต่ก็ มาลองหาดูครับก็ได้กินแน่นอนครับผมโอเคไปกันเลยครับผม มาดูครับผม
ครับตอนนี้ก็พาน้าน็อตพาเดินอยู่ครับนี่ฮะ เลาะตามคันนาไปเรื่อยๆครับ
ก็มาครอบปูครับวันนี้ครับ ก็แต่ก่อนตรงนี้เยอะมากครับปูครับ
นี่ครับน้ำก็ประมาณนี้ฮะ
ก็ไม่ได้มานานแล้วครับ ไม่มานานไม่เท่าไรสายตาก็ไม่ค่อยดีครับแต่หอยยังมีแน่เยอะ แต่ปูก็ไม่รู้ว่ามีตัวเยอะป่ะครับ เนี่ยดูข้าวอย่างนี้ชอบงามเนาะ แต่โอ้โหลูกปลาวิ่งน้ำขุ่นครับ ตรงนี้ก็น่าจะบางตัวเดี๋ยวตรงนู้นน่าจะพอมีตัว ต้องถ่ายไปยาวๆได้เลย ไม่ต้องเรียกมันถ่ายได้เป็นชั่วโมง โอ้ ปลาเล็กมันวิ่งน้ำขุ่นมองไม่เห็น ตรงนี้น่าจะบางตัว ไม่มีรูแต่ข้างในมีรู ข้างในน้ำเข้า เอ๊ะมีตัวไหมเนาะ ตัวแรกมาแล้วครับ
ตัวที่หนึ่งครับ ชอบ
ก็ของน้องก็จะแบบนี้ครับ ครอบแบบนี้เลยครับ ไม่ต้องลงน้ำครับนี่ครับทำที่ครอบแล้วก็จับใส่กระแป๋งโอ้หนีบมือ
นี่ครับปูน้อยหนีบมือ
นี่ครับก็ถ้าทำที่
ปูนาครับนี่ครับเป็นอย่างนี้ฮะ
ทำที่ครอบแบบนี้ก็จะสบายครับเราไม่ต้องลงไม่ต้องเปื้อนครับไม่ต้องเปียกลงไปครับ เวลาเราก็โดดลงไปจับปูเขาจะหนีเราครับอย่างนี้ครอบได้เลยครับ จริงๆก็มี ก็ร่องนี้แต่ก่อนเยอะมากครับปู ตรงไหนเขามีตัวเยอะๆนี่จะเยอะมากปูครับ แต่ก็อยู่ที่ร่องหนูร่องไหนมีไม่มีครับ แต่เราเดินฝั่งนู้นเนี่ยครับ พอเดี๋ยวเราต้องข้ามเหมือนกันปะ ข้ามนู้นเลย
นี่ครับตัวที่สองครับ เอาเหลืองเอาเหลืองครับ
เนี่ยเราใช้แบบนี้ไม่ต้องลงน้ำครับแล้วปูก็หนีเราไม่ทันนะครับ นี่ครับ มีหำติดมาด้วยเอ้ยหอยครับ ก็ถ้าเจอปลาชงปลาช่อนก็ตักได้ครับแบบนี้ครับ ก็ไม่รู้ว่าจะหนาตัวหรือเปล่านะครับแต่ก่อนนี้เยอะมากครับ สองสามก็แป่งได้ก่อนนี้ ต้นช่วยมองนะ ใช่ไหมนะ ใช่ไหม
ใช่
ใช่
เออเฮ้อน้าน็อตเดินข้ามไปนั่นเราไม่เห็นใช่ไหมเนี่ย
อะไรอ่ะ
นี่ครับ ก็เป็นหนึ่งอย่างครับที่อันตรายมากครับ สเน็กฟิตฟิตฮะ
อ๋อ นี่ไม่มีพิษ ไม่เห็นดิ
ฮะ ไม่เห็นนะครับ
อืม อะไรจะไม่ใช่พิษ
งูปลาครับงูปลา
เอาป่าอ๋อ อืม ก็จับปูอย่างเงี้ยเขาจะไม่หนีบครับแต่ก็มีหนีบบ้างไม่เจ็บหรอกครับนี่ครับปูนาครับ
ปูนาคาเกครับผม
ก็ บอกเลยว่าช่วงที่เยอะเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับโลละห้าหกสิบนะครับ ปูนาเนี่ยครับ ไม่พอจะขายนะครับ ก็เราเดินไปเดี๋ยวขากลับเราเดินกลับก็ก็ถ้ามีตัวเยอะเดี๋ยวเขาก็ขึ้นเหมือนเดิมครับ แต่ไม่รู้ว่าจะมีจะหนาตัวหรือเปล่านะครับ
ปูนานี่ทำอะไรกินอร่อยครับ
ต้มเหรอส่วนมากจะต้มหรือว่ากินกับอ่า ส้มตำเงี้ยครับ เขาทำอะไรนะ หลนปู บางตัวซะมั่งนะคุณ แล้วเราก็แทบไม่รู้เลยว่า ร่องหนูตรงไหนน้ำน้อย เพราะมาดูร่องเดียวด้วย ผมจะบางตัวเลย เนี่ยไม่มีก็ไม่มีไม่น่าจะมีร่องนี้ครับ ตัวน้อย ไม่มีตัวแล้วก็ ต้องเดินอีกร่องเนาะ อัดไว้ก่อนอะไร
ก็เหมือนน้ำจะเริ่มเยอะครับตรงนี้
น้ำเยอะที่ไปคนนู่นนู่นนู่น
นู่นครับ
เอาป่ะ
ก้นขบครับ
ตัวคนกบ
นู่น
ไอตัวนี้แหละที่ชอบเจาะนะ
ก็ สองตัวนะครับวันนี้
ช่วงมีคนซื้อก็ ขายได้นะไอตัวนี้ครับตัวละร้อยครับ ไปดูถุงแยกนะ ไม่มีร่องเนี้ยพี่ มันเคยเยอะไม่มี ต้องไปร่องตรงนู้นมองร่องต้นกล้วยอ่ะ นู่นน่ะ เดี๋ยวเราเดินผ่าหัวนาไป
โอ้โห
เนี่ยอย่างนี้ไม่มีถ้ามีถ้ามีตัวเขาจะมีทั้งร่องครับอย่างนี้แสดงว่าไม่มีเลย ไม่มี มาเที่ยวนั้นเลย จับไม่ไหวเลย เอ้ามันมีร่องหนูแยกไปอย่างนี้ป่ะไม่มีใช่ไหมเมื่อกี้
ไม่มี
เออ
หรือเปล่าก็ไม่รู้
มันเคยมีแยกไปอย่างงู้น นี่เขากบไปแล้วมันเป็นร่องเล็กร่องใหญ่ ไม่มีร่องไหน มีแต่บังม่วง พี่จะข้ามได้ไหม มีร่องข้ามเลยนะ ช่วงนี้เป็นร่องปากกล้วย เริ่มกดตัดก่อนก็ได้พี่
ก็นี่ครับไซส์กินส้มตำครับตอนนั้นบอกเนี่ย
นี่ นี่ก็ส้มตำไซส์นี้ครับ
สามแต้มฮะ
ก็ถือว่าบางตัวครับ แต่ก็พอได้กินนะครับแต่บางตัวหน่อย
ตัวน้อยครับ
ตัวน้อยตัวน้อย ใช้กินส้มตำเนี่ยครับ โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วทันไหม <laughs> จกในดินแล้ววิ่งหนี โอ้ทันด้วยครับ เนี่ยมีทบกมันก็ก็โอเคครับ
ก็ ตอนนี้เป็นไซส์จิ้มน้ำพริกแล้วครับ
ใส่กระปิดกระป๊อดกระแป๊ดครับแต่ก็ กินอร่อยใช้ใช้กรอบ ก็บางตัวหน่อยไม่ใช่หน้าเขาครับ
นี่ฮะอีกแต้มนะครับนี่ โฉบแล้วปุ๊บ นี่ครับ
อ่ะไปก่อนครับ
นี่ครับก็ปูน้อยหนีบมือ
นี่ครับ ก็ธรรมดาไม่ใช่หน้าเขาครับ โอ้ ก็ปลาบางตัวครับก็เลยมาหาปูกินครับ
บางกว่าปลาอีกครับตอนนี้
<laughs> นึกว่าจะมีตัวมั่งกับบางกับปลาเขาอีกครับ
ก็นี่ครับ ถ้าเอาแค่เขาเรียกอะไรฮะ ถ้าพอกินนะครับ ก็พอได้กินเนาะ
ได้กินครับ
นะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวพาเดินต่อครับ
ครับก็ ไปหาประมาณสักยี่สิบนาทีได้นะครับเพราะว่า ไม่มีตัวครับ ไม่ใช่หน้าเขาด้วยครับแล้วก็น้ำเยอะทุกนี่ครับนี่ครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ ปูนาครับนี่ครับ ก็ไซส์เล็กไซส์ใหญ่รวมกันครับก็พอได้กินครับนี่ครับ เป็นปูนาก็ไม่ใช่หน้าเขาด้วยแล้วก็น้ำเยอะครับก็เลย หาแป๊บเดียวก็กลับบ้านเลยครับ ก็โอเคครับผม ก็ประมาณนี้พอได้กินครับก็ฝากกดติดตามนะครับน้าน็อต chanel ครับผม